ไม่เขาเล่นมาเยอะแล้ว
คนละยำคนละยำเลือกมาเลยคนละยำ
ใครตัวเขา
ได้
คนละยำ
ตัวเขาพูดถึงใครเนี่ย
คนละยำแล้ว
เขาขายยำ
เอายำแพท
เอายำอันนั้นแหละยำอันนั้นล่ะ
อันนี้เหรอ
จ้า
ปลาร้าไหมพี่ดาวคนละยำกับแพทคนละยำ
ไม่พี่ดาวยำหนึ่งแพทยำหนึ่ง
แล้วก็ย่ายำหนึ่งยำอะไร
หนึ่ง
ขอพี่ดาวขอแมงกะพรุน
แซลมอนปูเอ็นหอย
แล้วมันจะถามทำไม
แมงกะพรุนนะคนละยำเลยนะ
เอางี้
ถามทำไม
คนละยำแล้วยำรวมไปเลย
สวัสดีค่ะ
พวกเราผู้หญิง
ยกกำลังแจ๋ววันนี้นะสายแซบสายเดือดนะ บอกเลยว่าสารพัดยำมีทั้งแบบอู้ยำด้วยแล้วมีแบบดองซีอิ๊วด้วย
สายเปี๊ยะย่าก็มี นี่มันมาด้วยกันได้นะเนี่ยยำร้านหนมเปี๊ยะ
ดับเผ็ด
คือร้านนี้เด็ดมากเลย เขาบอกว่าลูกใหญ่ไส้ทะลักเพราะดิฉันได้ชิมแล้วดูสิ
แล้วก็ขนมเค้กกล้วยหอม
นี่
อร่อยมากนี่
ที่เลสกินอยู่คือ
กล้วยหอมนูเทลล่า
เขามีแบบนูเทลล่าอยู่ข้างใน
อีกนิดเดียวกินกระดาษ
กินกระดาษแล้วอีกนิดเดียวจะกินกระดาษแล้ว
ไปยำก่อนแม่
นี่เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วหนูอยากไปยำไปเลยลูก
ไปลูกไปยำเลย
ไปหาน้าบูมคนละยำเลยลูก
หนูอยากยำหมอหนูระวังกระเด็นนะลูกอะ
เอาของแม่ยำหนึ่งร้านชื่อว่าอะไรนะคะเจ๊ดาว
ยำเจ๊เดือนทะเลเดือด
เดี๋ยวเลยคุณเบลเจ๊เดือนเป็นใครคะ
เป็นคุณแม่ค่ะ
ทำไมเรากลายเป็นทะเลเดือดได้คะเราชอบยำ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นสายยำ
ใช่ค่ะ
และเราเอาสูตรต่างๆ หรือไอ้ทะเลที่เรามาจากไหนพี่เบล
ก็มาจากแหล่งมหาชัยค่ะร้านหนูขายพวกตามงานวัดตามงานกาชาด
อีเวนต์
ใช่
ใดๆ
มียำปูดองค่ะยำแซลมอนดองยำโอสเตะหรือว่าเอ็นหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แมงกะพรุนดองค่ะ
เชล แมงกะพรุน
แล้วก็หอยนางรมดองแล้วก็กุ้งดองค่ะ
แช่น้ำปลา
นี่จะบอกว่าอย่างที่แพทบอกว่าร้านนี้คือดาว TikTok เลยนะ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นการจุดประกายมาจากหนึ่งประโยค
อะไร
นั่นก็คือประโยคที่พูดว่าอะไรที่คนอื่นไม่ทำแล้วเราทำจะประสบความสำเร็จมันคือยังไงคะ
ก็คือเมื่อ3 ปีที่แล้วทะเลดองกำลังกระแสกำลังมา แล้วก็ตรงที่เราขายอยู่อ่ะมันไม่มีคนขายหนูก็เลยทำที่สิ่งที่เราชอบกินขึ้นมาเลยก็เลยให้คุณแม่ลองทำปรับน้ำยำใหม่
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บูมใส่น้ำยำอะไรในจานนี้
รวมหมดเลยปลาร้า
ใส่ตัวเดียวหรือว่ารวม
ตัวเดียวอย่างเดียวเลย
อร่อยมาก
มีน้ำยำซีฟู้ดค่ะ
พริกมาทั้งสวนมะนาวแท้แน่นอน
อันนี้คือซีฟู้ด
นี่คือซีฟู้ด
ส่วนอันนี้สูตรคุณแม่
นี่คือปลาร้าค่ะ
ปลาร้าแล้วคุณแม่คือปรับสูตรยังไงเหรอคะคือหมายถึงแบบ ทำแล้วให้เราชิมไปเรื่อยๆหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะที่เรากินอยู่ทุกวันมันยังไม่เข้มข้นมากค่ะ
รสชาติที่ร้านจะเป็นประมาณไหน
ก็จะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวหวานนำ
นอกจากยำแล้วเห็นอันนี้คืออะไร
อันนั้นจะอะไร
อันนั้นคือเขาเรียกว่าใหญ่ยาวหรือว่าปลาเส้นค่ะ
ปลาเส้น
ใหญ่ยาวถ้าใครอยากกิน ใหญ่ยาวยำ ก็ได้
ได้ค่ะ
ยำด้วยไหมคะหรือว่าขายเป็นเส้นๆเลย
บางคนก็จะขอบอกว่าให้ยำด้วยบางคนก็จะกินเป็นเส้นเลย
งั้นยำโชว์ได้ไหมคะ
ยำโชว์
มันคือเนื้อปลาใช่ไหมคะ
เป็นเนื้อปลา
คือกล้วยเหรอ
กล้วยอันนี้ใส่ลงไปเลยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ต้องใส่กับน้ำยำอะไรคะ
ซีฟู้ดส่วนมากค่ะ
ถือกล้วยลูกเหมือน
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
อ่ะ เสร็จปุ๊บ
อุ้ยดูแซ่บ
ซึ่งจะบอกว่า ขายเนี่ยคุณเห็นให้เยอะขนาดนี้นะหรือว่าแบบจำนวนปริมาณของเขามีให้เลือกเยอะราคาจับต้องได้
ยังไงซิพี่เบล
ทุกอย่าง60 บาททุกเมนูเลยค่ะ
เดี๋ยว
ก่อนนะปูมา
ปูด้วยนะ
ใช่ค่ะปูมาจะได้ประมาณ5ชิ้นก็เอา2ตัวครึ่งค่ะ
แซลมอน
แซลมอนได้6 ถึง 7ชิ้นค่ะ
60 บาท
เยอะอยู่นะ
จริงเปล่า
แมงกะพรุนอีกเหรอลูก
แมงกะพรุนก็ทัพพีหนึ่งค่ะ
หอย
หอย8 ถึง 9ตัวค่ะ
แล้วหอยนางรมใหญ่มากขนาดนี้ก็60เหรอคะ
ใช่ค่ะ10ตัวค่ะหอยนางรม
10ตัวคุณย่า
แล้วถ้าเกิดเราจะขอแบบเพิ่มพิเศษก็
จะเป็นอย่างละ60 บาทก็ถ้าสมมติเอา2ก็เบิ้ลไป60
ก็เบิ้ลไป
ก็ว่า
เป็น120แล้วก็ได้เยอะ
ให้ย่าชิมอันนี้เป็นน้ำยำสูตรซีฟู้ดน้ำซีอิ๊วที่ดองเนี่ยก็มีสูตรพิเศษด้วยไหมคะก็คือผสมเองอีกเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะบางทีอ่ะของที่ดองไปบางทีอย่างเงี้ยถ้าจะทำให้น้ำซีอิ๊วดองอะค่ะสีมันซีดแล้วจะมีสูตรอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่ไม่บอกใครเพื่อให้น้ำดองสี
กับเราก็ไม่บอก
ใช่ค่ะ
ใช่แม้แต่กับพี่เบลที่เป็นลูกสาวก็ไม่บอก
ก็ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ
ทุกวันนี้
รู้แล้ว
ตี 4มากวนห้องลับ
พี่เบลตื่นมาอุ้ยแม่ทำยังไง
ออกไปที่อื่น
ไม่บอก
ซึ่งแม่
จนทุกวันนี้นะ
ยังไม่
ความเข้มข้นอ่ะมันนัวกำลังดีจริงๆต้องบอกเลยแบบ
ไม่ต้องแบบเติมอะไร
ใช่ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วอ่ะคือทั้งซีฟู้ดทั้งปลาร้า
แล้วถ้าสมมติว่าคนไม่กินเผ็ดอย่างบูไม่กินยำอย่างเงี้ยบูกินแต่เป็นดองซีอิ๊วอย่างงี้ก็
เขาไปร้านอื่น
ก็มีลูกค้าที่แบบว่าก็คือกินกับน้ำดองเปล่าๆเลยไม่กินน้ำยำค่ะ
แล้วถ้าอยากตามเจ๊เบลไปซื้ออ่ะเราต้องยังไงอ่ะเจ๊เบล
เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดหรือว่า TikTok เจ๊เดือนทะเลเดือดค่ะ
นู่นเจ๊เดือนเจ๊เดือนสวัสดีค่ะเจ๊เดือน
อยากเจ๊เดือนนั่งหลังค่อมนะ
ดิฉันอยากไปหาเจ๊เดือน
เจ๊เดือนทำไมนั่งหลังค่อม
สร้อย
สร้อย
แล้วมือนี่มือยก
ไม่ได้
แม่
ยกได้
แม่อันนั้นไม่ใช่สร้อยนะคะโซ่ เจ๊เดือนใส่
เจ๊เดือนทำไมซีอิ๊วมันไม่ซีดอะคะ
ไม่บอก
ขำ
ไม่บอกยังไงก็เป็นความลับ
ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
อยากได้โซ่บนคอ
โซ่ ไม่ใช่สร้อยแต่นั่นคือโซ่
ขอบคุณค่ะเจ๊เบล
อ่ะขอบคุณมากนะคะเจ๊เบล
ขอบคุณนะคะไปอุดหนุนได้นะคะ
เดี๋ยวจะไปกราบเจ๊เดือนที่ตักเลยนะคะ
เจเดือนทะเล
ตามนะ
อ่ะ
เดือด
แล้วตามที่ไหนใน
เผ็ด
เพจ
TikTok
TikTok ค่ะ
ใน TikTok
ถ้าเกิด
TikTok อะไรคะขอโทษที
เจเดือนทะเลเดือดค่ะ
เจ๊เดือนทะเลเดือดถ้าเราเผ็ดจากเจ๊เดือนทะเลเดือดแล้วเรามานี้เลย
จ้า
อะไรฮะ
หนมเปี๊ยะสินี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านเจ้าถิ่นด้วยนะ
เจ้า
พวกเธอต้องแบบดูแลเรียบร้อยดูแลตัวเอง
เจ้าถิ่น อุ้ย
ถ้าคุณย่าเจ้าที่แต่อันนี้เจ้าถิ่น
ดีๆ เขาชื่อร้านเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
ว้ายคุณพลอยน้องพลอยน่ารักมากเลยทำไมชื่อร้านเจ้าถิ่นนะคะ
เจ้าถิ่น ก็ตอนแรกนะคะก็คือเปิดเป็นร้านกาแฟก่อนก็คือจะขายกาแฟแบบย่อมเยาอะค่ะก็
อ๋อ จ้ะ
ในราคา29บาททุกแก้ว
แต่เมื่อกี้พี่ชิมอร่อยมากกาแฟอร่อย
เนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
กาแฟอร่อย
เสียง เขาละมุนจนเราไม่กล้าพูดอะไร
ใช่แล้วเขาไม่เหมาะกับชื่อร้านเจ้าถิ่นเลยเนาะถ้าเจ้าถิ่นนี้คือต้องแบบ
นั่นน่ะสิ
ไม่แน่ไม่แน่เจ้าถิ่น
อ่ะ
เสียงดีๆ
ยัน ทำไมล่ะคะ
อ่ะ
อุ้ยพี่พลอยเสียงหวานจนเราไม่กล้าโวยวาย
อะไรไม่ทราบ เสียง เรารู้สึกผิดเรารู้สึก
ไม่เป็นไรหรอกเธอหนูไปกินยาแก้ไอค่ะ
อ่ะหนู
ค่ะตั้งใจอยากจะทำแบรนด์กาแฟ
อ่า
ค่ะที่เป็นใช้กาแฟของคนไทยจริงๆแล้วก็มันในราคาที่ทุกคนเข้าถึง
ค่ะ
จับต้อง
ได้
เมื่อกี้
ได้
ใช่ชื่อแบรนด์ก็คืออยากจะให้สอดคล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชิม ค่ะ
ว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นดูไทยดูทุกคนเข้าถึงได้ดูรู้สึกว่าเข้ามาแล้วจะเป็นแบบเจ้าถิ่นร้านกาแฟจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆ
ถิ่น เออ จริง
take away อย่างเดียวพลอยก็เลยหา
จ้ะ
ค่ะ
อยากได้ขนมไทยเนี่ยที่แบบว่า take away อย่างเดียวคือซื้อกลับไปแล้วก็ยังคงอร่อยอยู่ก็เลย
อันแรกคือ
ขนมเปี๊ยะลาวาค่ะใช่ไซส์
ก็คือขนมเปี๊ยะเลย
original อันแรกก็คือเป็นลาวาไข่เค็ม
อันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำต่อมาก็จะเป็นฝอยทองไข่เค็ม
ฝอยทองได้สูตรมาจากไหนคะที่ทำนี้
คิดเองค่ะใช่ค่ะ
คือคิดเองเลยเราชอบกินแบบนี้อยากให้ไส้เยอะๆแบบนี้เราก็ทำ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ลูกเล็กคือเปี๊ยะถั่วไข่เค็ม
ใช่ค่ะพลอยว่าเปี๊ยะถั่วต้องกินให้พอดีคำก็เลยทำให้มันเป็นแบบว่าขนาดลูกเล็กทานง่ายแล้วก็คำเดียวแล้วอร่อย
มันต้องเล็กๆอุ้ย
ลองได้ไหม
แต่เมื่อกี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองได้ไหม
ใช่ค่ะ
อยากให้ชิมลาวาของเขาอร่อยมาก
เปี๊ยะถั่วไข่เค็มค่ะ
เค็ม
มันต้องลูกประมาณนี้แหละ
อีกนิดนึงอ่ะกล้องเข้าไปในลูกกระเดือกละ
เออ
พูดออกมา ทางร้านเราขายลูกนิมิตด้วยเหรอคะ
อ๋อเป็นช็อกโกแลตค่ะ
เอาเป็นช็อกโกแลต
ใช่ค่ะเป็น
ช็อกโกแลต
ฝั่งอันนี้
ช็อกโกแลตฝอยทองค่ะ
เฮ้ยเหมาะกับบูมกินทั้ง
มุม
อ๋อ
คำ
ลองบีสิข้างในเป็นใส่ฝอยทองใช่ไหมคะลูกแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
นี่
ไส้เป็น
ตอนแรกคิดว่าเป็น charcoal นะหรือเป็นแบบทัฟเฟิล
ช็อกโกแลตเหรอ
เป็นช็อกโกแลตเป็น
หรืออะไรสักอย่าง
เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตที่จะไม่ค่อยหวานมาก
ช็อกโกแลตฝอยทอง
ช็อกโกแลต
ค่ะ
แล้วก็มีไส้ช็อกโกแลตตรงนี้ตรงกลาง
เลยอ่ะ คือเปลือกขนมเปี๊ยะก็เป็นช็อกโกแลตทีแรกพี่คิดว่าทาแค่ข้าง
ใช่ค่ะ
นี่
บนแล้วอันนี้ล่ะคะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยนะ
เหมือนมีไข่เค็มในนี้ด้วยป่ะคะ
พี่ชอบฝอยทองเขา
ใช่ค่ะ
นี่ไง
และอันนี้อะไรอ่ะลูก
เป็นหมูแดงค่ะหมูแดงไข่เค็มค่ะ
ว้าวอันนี้แหละน่าสนใจที่สุดดูสิ
อุ้ยอยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
น่ากินมากเลยคุณ
ย่าแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหมอ่ะ
จองได้ไหมอ่ะ
เอาได้เอาครึ่งที่มีไข่หรือไม่มีไข่
พี่แลรีบมาจองหมูแดงไข่เค็มเดี๋ยวหมด
รถมาแล้วรถ
เพราะว่าสองคนนั้นเขาเล็ง
อุ้ยกินทั้งคำเลยอ่ะ
หลานเอารถมาอีกแล้ว
อุ้ย ตกใจอะหลาน
พี่เล็ก
ไปเอารถมาจากไหนอ่ะ
หลานฉันเอารถมาอีกแล้ว
ไปเอาให้หมด3 กล่องนั้น3กล่องนั้นโกยเข้าไปในรถเราลูก
โกยว่ะ
นอกจากนี้เมื่อกี้ที่ดาวกินก็ยังเป็นอะไรนะเค้กกล้วยหอม
อร่อยมาก
เค้กกล้วยหอมเนี่ยมี
เป็นไงดาวอร่อยไหมอร่อยเขาบอกว่านุ่มมาก
นุ่มมาก เคล็ดลับของเราคืออะไร
ค่ะ คือ คือกล้วยอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือกล้วยเยอะมาก
กล้วย
อร่อยและไม่หวานมาก เหมาะกับทานกับกาแฟได้นอกจากนี้
และอันนี้ที่เรซซิ่งกินหมดเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
เค้กกล้วยหอมนูเทลล่าค่ะ ก็จะใส่นูเทลล่าเข้าไปด้วย
เรซซิ่งเกือบจะทานกระดาษเข้าไปแล้วมันเพราะอร่อย
นี่ไง แล้วถัดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คะ
อะไรก่อนวางก่อน
อ๋อขอโทษทีค่ะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นน้องใหม่ค่ะ ก็คือเป็นขนมปังเกลือค่ะ ชื่อโอ
ฮะ
ฮะ
ปัง
กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้
มีไส้ข้างในไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ที่เป็นแบบนุ่มๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่เห็นเหมือนมีจิ้มข้างบนก็
คุณลองบิ
อันนี้ขนมปัง
เลยคิดว่า
แต่จะไม่มีไส้ข้างในนะคะจะเป็นแบบ
เกลือ เลลองกินดิ
ขนมปังล้วน
เนยนมปังล้วง
เลลองชิม
เริ่มต้นราคาเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นนะคะ ก็คืออันนี้ 35 บาทค่ะ
ครัวซองใช่ไหมคะชิ้นละ35
ใช่ค่ะ
บาทมีไส้กรอก
ใช่ค่ะ อันนี้ 65 บาทค่ะ เป็นพับผักขม
65 ส่วนของน้ำมีอะไรบ้างคะพี่พลอยคะ
เครื่องดื่ม
จะเป็นกาแฟค่ะ เป็น
ค่ะ
กาแฟสดเลยก็มีอเมริกาโน่แล้วก็เป็นกาแฟเจ้าถิ่น
กาแฟอร่อย เมื่อกี้พี่กินแล้ว
กาแฟเจ้าถิ่น
ใช่ค่ะ
คือมันจะคล้ายๆกับเมื่อกี้บุมชิมแล้วเหมือนกับคล้ายๆโอเลี้ยงนิดๆเหรอคะหรือว่าอะไร
เป็นแบบเข้มข้นหวานมัน
อร่อยเธอต้องกินแบบที่เป็นแบบมีนมหน่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้อร่อยมากกินแล้วแบบ
อร่อย เข้มข้นมาก
ตื่น
อีกแล้ว
กาแฟของจริงเข้มมาก
ตอนนี้นะคะร้านเจ้าถิ่นเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่ 14 สาขาค่ะใน
โห
โอ้เยอะมากเลย
กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะ ถ้าสาขาหลักจะอยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ด
เป็นแฟรนไชส์เหรอคะหรือว่าหนูเป็นเจ้าของ
เป็นของเราหมดเลย
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยเศรษฐีนีกราบค่ะเศรษฐีนี
จะ
พระราม 3 ยังคะพระราม3
ขอแฟรนไชส์ไม่กล้าเลย
ยัง
พระราม4มียังคะ
เอาอีกแล้ว
ยังค่ะ
พระรามไม่ถามเขาเพราะว่าพระราม3พระราม4เขายังไม่มี
พระรามสามคือเจ้า
ฟาริดาแมนชั่น
ฟาริดาเจ้าถิ่น
แต่ว่าถ้าใกล้ๆก็จะเป็นตรง MRT เพชรบุรีอะค่ะ
อ๋ออยู่ MRT ก็สะดวก
เดี๋ยวนะคะแม่ลูกคุยอะไรกันคะ
เขาถามว่าเอาอะไรอีกไหม
โอ๊ย
ไม่บอกกับลูกว่าพอเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะเราเติมไปจนเต็ม
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกใน 14 สาขาค่ะก็จัดส่งทั่วประเทศเลย
ค่ะ โอ
มีการจัด้ส่งทุกช่องทางค่ะ
ดีจังเลยขอบคุณนะคะน้อง
ขอบคุณนะคะเจ้าที่
เดี๋ยวระหว่างนี้ก่อนจะไปอะไรขออนุญาต
พลอย เคลียร์กับหลานก่อน
อันนี้ของป้าดาวใช่ไหมคะ
อุ้ยไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ไปไหนเนี่ย กับฟาริดา
แต่เต็มรถเลย
กับฟาริดา
เอาไปฟลอริดาอีกแล้ว
กับฟาริดา เดี๋ยวไปชลบุรีค่ะใครเป็นสายเตี๋ยวเรือห้ามพลาด
อ่ะฮะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปากสาขา
ชอบเตี๋ยวเรือ
พัทยา
พัทยาใต้
เตี๋ยวเรือทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นหมูแล้วก็เนื้อส่วนของเราจะมีเมนูตุ๋นต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมา ก็จะเป็นไก่ตุ๋นเนื้อตุ๋นเป็ดตุ๋นค่ะ อยากให้มันหลากหลายต่างจากที่อื่น และของเราเราจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามใหญ่รสชาติก๋วยเตี๋ยวของเราก็จะออกมาแล้ว3รสนะคะ เพราะว่าน้ำซอสเราจะเคี่ยวมาเลย รสชาติจะเป็นหวานเปรี้ยวค่ะ แล้วก็เค็ม3รส
ร้านนี้นะคะเปิดมาทั้งหมดคือ 13 ปี
นี่
บรรยากาศร้านเนี่ยจะโล่งๆโปร่งแล้วก็สบายค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอื่นๆแน่นอนเพราะที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสารพัดอย่างทั้งเรือเนื้อตุ๋นเรือไก่ตุ๋นเรือเป็ดตุ๋น
เพราะว่า
หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นแบบเนื้อปกติ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูหมักก็มีเขาถึงบอกไงว่าเป็นเตี๋ยวเรือแบบสารพัดอย่างค่ะ มีหมดไก่เป็ดเนื้อจะเป็นตุ๋นไม่ตุ๋นเรามีครบ แล้วนี่ค่ะ ความนุ่มความละมุนของเขาเนี่ยบอกเลยว่าใครกินก็ติดใจนะคะ เวลาทานอยากให้ชิมก่อน อย่าเพิ่งใส่เติมพริกเติมอะไร
นี่มัน
เพราะมันจะหอมเครื่องเทศแบบสุดๆ รสชาติกลมกล่อมแทบไม่ต้องปรุง เขามีอย่างอื่นเช่นข้าวมันไก่รวม ยำวุ้นเส้น มียำหมูยอ มีตำไทยไข่เค็ม มีไก่ทอด หมูสะเต๊ะน้ำจิ้มรสเด็ดอีกต่างหาก เครื่องดื่มเขามีนะ น้ำแตงโมปั่น
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นชาเย็น และบลูฮาวายค่ะ หรือถ้ายังไม่จุใจเขามีก๋วยเตี๋ยวเรือแบบเป็นกึ่งสำเร็จรูป ร้านตั้งอยู่ซอยกอไผ่10 พัทยาใต้อยู่ที่ชลบุรีเปิดทุกวันนะตั้งแต่9 โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งเลยที
ร้านโล่งโปร่งดี
เอายำอะไรดีคะไหนบอกมาสิคะ
เอ๊ะไม่ใช่
เอาอะไรนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่เจ๊เบล
เดี๋ยวนะคะ ลูกค้าใจเย็นๆนะคะเอาอะไรนะคะเดี๋ยวนะคะเอา
เจ๊เบลจะเปลี่ยนไปนะ
แล้วคนนี้ไม่ใช่เจ๊เบล
แซลมอนจ้า
มีคนสวมรอย
แม่ค้าตักให้นะจ๊ะ
พี่เบลใคร
อุ้ยแต่แม่
เดี๋ยวนะจ๊ะ
เจ๊เบลไปไหนอะ
เจเบลพวกนี้เป็นใครอะคะ
จ้าเดี๋ยวไปเอาผักให้ก่อน
เป็นมิตร
คนพวกนี้
จ้า
เป็นมิตร
เป็น
คุณลูกค้ารอก่อนนะจ๊ะอันไหนอัน
มิจฉาชีพ
อ่ะ
จ๊ะโอเคได้จ้า
พักกันสักครู่นะคะ ให้ทีมงานของเราได้กินยำกันบ้างนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ปูค่ะปูเอาจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงจ้าแป๊บนึง
คนละยำเลยนะให้คนละยำนะ